นี่นะครับ ให้อาหารเสริมคือใบตอง กินได้นะครับใบตองนี่ ผมก็จะเลี้ยงด้วยผักเนี่ย ก็จะไปเก็บผักตลาดทุกวัน เขาจะใส่เข่งกองกองไว้ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เพราะว่าปกติแล้ว กระต่ายนี่ก็ ที่อยู่ในป่าเขาก็กิน หากินเอง เขาก็ชอบกินของสดแหละ ถามว่าอายุยืนไหมผมก็เลี้ยงมา มีตัวที่แก่ที่สุดหกปี ที่ว่าเพาะออกมาเองเขาเกิดมาเขาก็กินผักเลย กินผักสดเลย กินนมแม่ไปด้วย กินผักไปด้วย พอหญ้าแห้งพวกอาหารเสริม เพิ่งจะ มีมาขายไม่กี่ปีนี่ครับ ก็ เพิ่งจะมานิยมกัน แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า กระต่ายกินนั่นไม่ได้ กินผักสดไม่ได้ กิน กินของแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ จริงๆแล้วเขาก็ เกิดมาเขาก็กินอย่างนี้แหละครับ เขาก็หากินหญ้ากิน อะไร ตามธรรมชาติ นั้นก็จะเป็น เอ็น ดี เดี๋ยวจะ ผสมกับมินิเล็ก นี่นะ มินิเล็กกำลังกินใบตองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไทยพันธุ์ต่างประเทศก็กินได้หมด อันนั้นก็จะเป็น ถ้ากรงข้างบนก็จะเป็น พวก teddy bear อยู่กัน นี่นะ นั่นก็ข้างหลังก็จะเป็นกระต่ายไทยนะ ซื้อมาจาก งานวัดงานเทศกาลกระต่ายไทย ถามว่า ซื้อมานี่ สาเหตุที่เขาตายคืออะไรก็ส่วนมาก พวกนี้เขาจะไปรับมา หลายที่รับมา หลายจังหวัด เดินสายขายพวกนี้ อาจจะมีกระต่ายป่วยมามั่งหรือว่าอายุยังไม่ได้ ยังไม่หย่านม ก็คือว่ากระต่ายกำลังน่ารักอะ สาเหตุที่เขาตายก็ อย่างเงี้ยแหละครับคือว่าเขายังไม่หย่านมแม่ เห็นแบบตัวเล็กๆน่ารัก ถ้า เขาเอาตัวใหญ่ไปขายมันก็ขายลำบาก ส่วนมากก็ ถ้าจะรอดก็ อายุสี่สิบห้าวันไปแล้ว หรือสามเดือน แต่ถ้า อายุสี่สิบห้าวันหรือสามเดือนเราเอามาเลี้ยงตายก็ มันก็จะมีสาเหตุก็คือว่ากระต่ายอาจ กระต่ายอาจจะป่วยมาแล้ว แต่ถ้าเนี่ยนะถ้าลูกเขาออกมาเนี่ย ชุดนี้คือว่ากิน กินผัก ผมเลี้ยงด้วยผัก เลี้ยง แบบธรรมชาติ พวกนี้เขาจะแข็งแรงมาก ลูกออกมาเนี่ยรุ่นลูกจะแข็งแรงมาก กระต่ายเป็นสัตว์ที่กลัว จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงนะ หกปีก็ กระต่ายเป็นสัตว์ที่กลัวตุ๊กแก เคยตายยกชุดมาแล้วครั้งหนึ่งตุ๊กแกมา ผมก็กลัว ไม่ใช่กระต่ายอย่างเดียวผมก็กลัวแล้วผมเจอผมก็ตีหรือไม่ก็เอาใบก้อนฉีด ไล่แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว แต่ ยุงไม่กัดเขานะ ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันเขาอาจจะมีกลิ่น ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ยุงไม่กัด ขนาดไก่ยังกัดเลยนะถ้า เลี้ยงไก่อะ ยุงยังกัดไก่เลย เป็นฝีดาษเป็นแผลเต็ม เปลือกแตงโมกินได้นะแต่ถ้าน้ำเยอะๆก็อย่างเนื้อแตงโมหรือว่า มะม่วงสุกมะละกอ กินได้เป็นบางตัวนะอยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่า เราเพาะเอง ถ้ากระต่ายที่เราเพาะเองอ่ะเราให้กินผักมาตั้งแต่เด็กแล้ว เขาก็สามารถ กินได้ อันนี้ผมก็จะแยกไว้สามตัวรอ ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าแหละ ก็จะผสมพันธุ์ได้ เดี๋ยวพาไปดูอีกกรงหนึ่ง ปิดก่อน พวกนี้หนีเก่งกัดตะข่ายนะ ตะข่ายลวดถ้าไม่แข็งแรงนี่ ไม่รอดโดนกัด นี่นะ อันนี้ก็ จะเป็นอีกกรงหนึ่ง อันนี้เขาอาจจะเลอะๆหน่อย เพราะว่า เขากินผักเขาก็เลอะ เป็นธรรมดา นี่ teddy bear นะ ที่ขนไม่ฟูไม่อะไรเลย ตัวเขาเปียก เลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆ ก็ สมมุติง่ายๆเลยนะคนเรากินมาม่ากับกินข้าว คนชอบกินอะไรมากกว่ากัน คนก็ต้องชอบกินข้าวมากกว่า อันนี้ก็อาจจะเหลืองๆหน่อย ถ้าเหลืองๆ เหลืองๆเขาก็จะไม่ค่อยกินนะ นอกจากไม่มีจริงๆอ่ะ หาไม่ได้จริงๆเขาถึงกิน นี่อายุแก่สุด อันนี้ตัวนี้ก็ เพาะเองเป็นกระต่ายคอกแรกตั้งแต่เลี้ยง แข็งแรงนะ อันนี้กินมะละกอกิน กินกล้วยกิน ของสุกได้เลย กินมะม่วงสุกได้ นี่นะผมก็จะเตรียมใบตอง ให้เขาไว้ พอดีตัดต้นกล้วยหน้าบ้าน กล้วยสุกแล้วตัด ถ้าใครสนใจอยากเลี้ยงกระต่ายนะครับ ก็ติดต่อผมได้ สามารถถามราคาได้ว่า เท่าไหร่แต่ผมเริ่มต้นสามร้อย หรือว่าเอาไปรอดเลย หรือว่าเอากระต่ายที่หย่านมแล้ว ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ